ไปกันต่อที่เขาเรดาร์อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะก่อนจะขึ้นเขานะคะเราก็จะมาจอดเช็ครถกันตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวผู้ช่วยแต้วจะเอาเต็นท์หลังคาลงด้วยนะคะเช็ครถรถครบแล้วนะคะเราก็ออกเดินทางขึ้นกันประมาณเที่ยงขึ้นเขาข้ามเขาแบบนี้นะคะเราก็จะมีคนพื้นที่เนี่ยนำไปถ้าไม่นำไปเนี่ยก็อาจจะหลงทางได้นะคะทางเข้านี่ก็เริ่มสนุกแล้วนะคะ
ก่อน เช็ค เวลาเราจะ เพราะว่า แค่ทาง
ไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่แตก โอ้สวยเว้ย โอ้ ฉีกกดเลยอ่ะ แหมสวยเว้ย ขึ้น
จุดแรกนี่ก็ถือว่าเรียกน้ำย่อยนะคะ
แหม่
ก็มีบาดเจ็บไปหนึ่งนะคะ ไฟท้ายหลุดแล้วก็คลัตช์พังเป็นสองชุดนะคะ
เราก็จะแบ่ง
ส่วนที่ซ่อมเนี่ยก็ซ่อมไป ส่วนที่เหลือเราก็ไปกันต่อเขาที่แล้วนะคะ
เขา
จะมีแต่ป่าหนามใช่ไหมเขานี้ก็คือมีแต่กอไผ่ค่ะ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์นะคะ
ค่ะ
พุ่มไม้เยอะขูดรถกระจายเลยค่ะว่าเขานี้นะคะ
แต่ว่า
ทางค่อนข้างที่จะชันชันมากๆนี่คิดสภาพตอนฝนตกไม่ออกเลยนะคะ
เลย
ว่าถ้าฝนตกมาจะเป็นยังไง
ใบพัดหลุดแล้ว
แล้วคือยุงในป่านี้คือเยอะมากๆระหว่างรอขวารถจะขึ้นทางได้ครบนะคะ
มาก
ก็พักใหญ่เลยเพราะว่าทางมันชัน เดินธรรมดาไม่ได้นะคะ ต้องมีไม้คอยช่วยพยุงเดินอารมณ์ประมาณแบบว่าเดินขึ้นเขาปีนเขาเลยค่ะนี่ถ้าหกล้มไปนี่กิ้งตกเลยนะคะกิ้งกือตัวใหญ่คือเยอะมากๆสภาพนี้นะคะ
ขึ้น นี่ แล้ว มาก
คือเดินแป๊บเดียวก็หอบแล้วมีหยุดแป๊บนึงนะคะ
ก็
เพราะว่ากำลังทำรถกันอยู่ เพราะว่าเส้นนี้ก็คือทางขึ้นชันยาวๆเลย
อยู่
พี่รู้จังก็เอาอีกคันหนึ่งมานะคะ ไม่ได้เอาตัวโหดมา เขาบอกว่าถ้าใจถึงเรายังไงก็ไปถึงค่ะ คันนี้ก็อาวุธไม่ค่อยพร้อมนะคะ สุดท้ายก็ต้องวินขึ้น เพราะว่ายางคันนี้ค่อนข้างที่จะเล็กด้วยค่ะ นี่ลูกชายแม่ก็ไปแบบสวยๆเลยนะคะ คือคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับก็ค่อนข้างที่จะง่ายนิดนึง แล้วก็มีวินคันที่สองนะคะ คันนี้ของนาเช่ อันนี้จะมีเต้นหน้าเต้นหลังอย่างเดียวนะคะ เหนื่อยจากเนินเมื่อกี้มากๆเลยนะคะ ขึ้นมาเติมพลังด้วยขนมปัง
ความช่วยชีวิต
ดีนะคะที่วันนี้บรรยากาศดีฝนไม่ตกเลย
ก็หักขวาไป ไปตรงไปก่อนไปตรงไปก่อนขึ้นหน่อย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  หักขวาเลย ขวาเลยขวาเลยขวาเลย
อืมจะติดหน้ากูแล้ว
พอขึ้นมาได้สักพักนะคะ ก็มาจอดซ่อมรถกันแล้วก็แวะกินข้าวกันเลย ตอนนี้น่าจะอยู่ที่เวลาประมาณสี่โมงยี่สิบนะคะ มีน้ำพริกกินกลางป่านะคะ ไม่กลัวอดตายไม่ต้องกินข้าวลิง น้ำพริกเจ๊ลอยก็คืออร่อยมากๆ รสชาติเดียวกับที่บ้านกินเลยค่ะ
โฟนอะอยู่ไหน
ก็กินข้าวไปแล้วก็รอซ่อมรถไปด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแล้วก็น็อตไดชาร์จหายนะคะ
ท่อหลุด
เจอผลไม้ในป่า ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่ามันนิ่มๆเหมือนเงาะเลยอ่ะ ใครรู้บ้างว่าคืออะไร กินได้เปล่า โอ้โอ
อุ้ยแข็ง
โอ้โอ
ไม่มีอะไรเลย
อันนี้คืออะไรใครรู้ช่วยเมนมาบอกหน่อยนะคะ ก็เสร็จจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อออกจากนี้ก็ประมาณห้าโมงนะคะ ตอนนี้ชุดสองนะคะ ที่จอดซ่อมรถอยู่ช่วงแรกนะคะกำลังเดินทางตามขึ้นมาค่ะ
เนินแบบชันมาก นี่คือยอดเขาเรดาร์ที่ทางโคตรจะชัน คือขึ้นแบบยาวๆเลย โอ้ย
เก่งจนน้ำหนักเหลือสามสิบเลย
นอนอยู่บ้านสบายๆก็ดีอยู่แล้ว ยังไม่สุดยังไม่สุดโอ้
ถึงเขาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ย เรามาถึงยอดเขาเรดาร์แล้ว ยังยังไม่สุดยังไม่สุด
ยังอีก
ในที่สุดเราก็มาถึงเขาเรดาร์เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่เหรอยอดเขา ต้องเดินไปหาจุดถ่ายรูปอีก
โหสุดยอด
เราก็เดินทางมาถึงยอดเขาเรดาร์แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานที่นี่แล้วนะคะ
มาถึงฮอ
ก็มาเก็บภาพที่ระลึกหน่อยนะคะ วันนี้เรามากับทีมงานช่างต๋องรามอินทราจะมาถึงตรงนี้นะคะ
กว่าเรา
ก็เกือบประมาณหกโมงเย็นแล้วนะคะว่าเส้นทางนี้คือชันมากๆระหว่างนี้นะคะ
ขอบอกเลย มาก
เราก็รอรถไปเล่นทางยากอีกสามคันนะคะ ยังไม่สะใจให้ดูว่าทางชันแค่ไหนนะคะ
เดี๋ยวจะใจ
นี่คือคนเดินยังขนาดนี้เลย
มาแค่นี้ก็แบบว่าสุดๆแล้ว
พอเริ่มจะมืดนะคะ ประมาณหกโมงกว่าเราก็เตรียมตัวลงกันค่ะ
ทำไมอ่ะ เขาลูกค้าชอบเดินอย่างนั้นเหรอ
คือทางขึ้นว่าชันแล้วนะคะ เราจะลงกันอีกทางหนึ่งซึ่งแบบว่าชันกว่ามากๆ อ่าตอนนี้เราก็มาลงกันนะคะ พอกลับรถออกมาทุกคันแล้วนะคะ เราก็เดินทางกันต่อ ตอนขึ้นนานค่ะ แต่ว่าออกอีกทางหนึ่งก็คือแป๊บเดียว จะบอกว่าที่ขึ้นเขาแบบนี้นะคะ ก็คือต้องมีเจ้าถิ่นหรือว่าคนพื้นที่เนี่ยพา เพราะว่าถ้าเกิดไม่ชำนาญทางนี้ก็คืออาจจะหลงป่าได้เลยนะคะ
ไป
ลงมาถึงข้างล่างก็ประมาณทุ่มกว่ากับสองทุ่มนะคะ และนี่ก็คือรอยที่ได้จากป่านี้